กลับไปเอากลับไป
อะไรนะ
ได้ยินว่าปิดแล้ว
จะปิดจีดีแล้ว ปิดแล้วครับ อ๋อ ปิดแล้ว
สวัสดีนะครับผมนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Hyper monick ครับวันนี้ ก็บรรยากาศก็ร้อนพอสมควร ไปวัด วันนี้เราจะไปวัดภูดอนไฮนะครับบ้านกุดว่า5 โมงกว่า5:23ครับ ไม่ วัดปิดอยู่นอกวัด <laughs> เนี่ยไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ อ๋อ ไปกับเพื่อนครับเพื่อนแล้วก็พี่ชายคนหนึ่ง ไปแล้วโน่นเลย ว่างโควิด <laughs> เติมน้ำมันก่อนแป๊บ เติมน้ำมันครับ นี่ครับแล้วก็ เติมน้ำมันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมจะออกเดินทางแล้วครับณคืนนี้ นี่ครับเพื่อนเนย สวัสดีครับสวัสดีครับ รถก็เยอะนะครับช่วงนี้เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย โอ้เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่โอ้ยเฟียวจัดมะพร้าวแก้ว ไปไปโอ้ย
แล้ว โอ้ตำรวจ เจอ บรรยากาศก็เย็นอ๋อ GPX ตัวใหม่200เอ๊ะ
อ่า เกือบไปโอ้เกือบไป
ไป โอ้ PGR ของ PGR 6จัด PGR
ฮะ พี่กูอ้อม พี่บิ๊กยาก็ กูกลัววัดปิดเดียว กูกลัววัดมันปิดก่อน5 โมงละ เออ นะครับพี่บิ๊กยาได้หลบตำรวจเป็นที่เรียบร้อยณบัดนี้ โอ้ย พี่บิ๊กอาร์พี่บิ๊กอาร์
ห่างจากนี่ก็ไม่ไกลนะครับประมาณกิโล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เกิดมาผมไม่เคยไปครับวัดนี้ วัดภูดอนไห่บ้านกุดว่า ลองไปดูครับตอนนี้โอ้โหเห็นดี เห็นดีจะเปิดมาเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยางใหญ่ยางใหญ่ไม่สีไกลยางใหญ่เบียดเพื่อนเพื่อนไปฟู ได้มาที่เป็ดเป็ดพี่โลพี่โล นี่ไม่ขี่แล้วนะครับขี่ชิวๆตามสไตล์ชิวๆ สบายสบาย ชิวๆสบายสบายสบายโอ้ยมันเบียดไอเวน ไม่รู้ว่าไม่ตัวหรือเปล่านี่จะลืมเปิดไมค์มั้ง นะครับรถชิวๆครับ เดินทาง คำชะอี35มุกดาหาร62ตอนนี้เราก็อยู่บ้านบัวขาวนะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เราได้มาถึงบ้านกุดว่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนบัดนี้นบัดนานบัดกุ ถิ่นผู้ไทยกุดว่า บ้านกุดว่าขึ้นชื่อในเรื่องบุญบั้งไฟครับบุญบั้งไฟตะไลล้านเป็นเทศกาลหนึ่งที่แบบโอ้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยแต่ละปี แต่ปีนี้เขาไม่จัดครับเพราะว่าโควิดระงับเหตุ ถ้าไม่มีโควิดก็ได้เห็นงานประจำปีแห่งบ้านกุดว่านะครับ บั้งไฟตะไลล้าน ที่ได้15 15 โอ้บรรยากาศขณะนี้เวลา5:39นะครับผม วัดภูด่านไหก็ไกลเลยนะครับ
โอ้ทางดินแดงนะครับทางเข้า โอ้โห ทางเข้า โอ้ PBKR ตึ๊ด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 ชึบ หลุมเยอะนะครับทางนี้ วัดนี้ก็ดังเหมือนกันนะวัดนี้ครับ คนก็มาเที่ยวเยอะ ดีนะแล้วฝนไม่ตกครับช่วงนี้โอ้ถ้าฝนตกแล้วก็เละเทะตุ้มเป๊ะร้อยถ้อยเหลือเกินครับ ทางอย่างกับมอเตอร์คอร์สครับ ตุ๊บตุ๊บ สวัสดีชิคเก้นเอ้ยไก่เอ้ยไก่จ้า โอ้โห สถานที่ปฏิบัติ ภูด่านไห โอ้ ทางมันสวยตุ๊บตุ๊บ โอ้ ทางไม่ชันครับ อ๋อ นี่จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วมั้งครับนี่ วัดภูด่านไห จอดนี่นะครับ โอ้เป็นการจอดรถที่สุดทนเลย การจอดรถที่เท่มากนะครับสำหรับกลุ่มบิ๊กไบค์นะครับ <laughs> ขออภัยนะครับพื้นที่นี้ด้วยนะครับ การจอดแบบ นะครับพี่เนย R15 นี่นะครับเราก็ได้จอดรถเป็นที่เรียบร้อย ทางเดินขึ้นวัดนะครับ วัดภูด่านไห เวลาก็ 5:46 คนก็ไม่เยอะ โอ้ย นี่ก็พี่บิ๊กกีอาร์นะ แล้วก็พี่เนย R15 เงียบ
จุดแรกอะไร จุดแรกที่พักผ่อนเหรอ ตอนนี้เราก็มาพักมานั่งเล่น
ครับศาลานั่งพักผ่อน อะไรนะ
ได้ยินว่าปิดแล้ว
จะปิดเจดีย์แล้ว
ปิดแล้วครับ อ๋อปิดแล้ว นี่ครับเราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ วัดก็ปิดเป็นที่เรียบร้อย
บอกแล้ว มาปิดก่อน5 โมงเขาก็ปิดแล้วเดี๋ยว
<laughs> ต้องกลับมา
ข้างหน้าเอาใหม่ต้องขี่รถเล่น
ขี่ รถเล่น
5:30 5:46
ที่บอกแล้วคนต้องปิดเขาต้องปิดก่อนจะค่ำ
นี่เขากลับมาขี่รถเล่นนะครับ มาวัดแต่วัดปิด
เราก็ไปถ่ายแบบอ้อมๆไม่ได้หรอ
ฮะ
เราก็ไปถ่ายไม่ต้องเข้าในเจดีย์
หาตรงไหนล่ะ
บอกไปแล้ว
บรรยากาศก็ดีช่วงนี้ แต่ปิดก่อน
Dance to the beat, grab your champagne glass tonight. We toast to freedom in the Caribbean, yeah. In the Caribbean, yeah.